ตามกันต่อนะคะสำหรับภารกิจล่าเก้าทรชนแทงนักศึกษาปทุมวันเสียชีวิตในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะคะ
ครับ
เมื่อวานนี้รวบตัวรายที่สี่ได้แล้วนะคะและตอนนี้เนี่ยทางชุดสืบสวนนครบาลเนี่ยบอกเลยว่าต้องมีการคุมเข้มเพราะวันนี้วัน Blue day หนึ่งกุมภาพันธ์เป็นวันสถาปนาครบรอบ เก้าสิบ ปีสถาบันอุเทนถวายก็กลัวว่าจะเกิดเหตุไม่คาดฝันนะคะนี่ค่ะเป็นภาพขณะที่ตำรวจเข้าจับกุมนายเพชรมงคลอายุ ยี่สิบแปด ปีซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ต้องหาที่ร่วมกันทำร้ายนายวรารุธอายุ ยี่สิบห้า ปีนักศึกษาสถาบันเทคโนโลยีปทุมวันจนเสียชีวิตเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม ผู้ต้องหารายนี้เนี่ยไปจับกุมได้ขณะที่หลบซ่อนตัวอยู่ในพื้นที่ตำบลดอนฉิมพลีอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทราไปจับได้พร้อมของกลางเสื้อผ้าที่สวมใส่ในวันเกิดเหตุเลยค่ะก่อนนำตัวมาสอบปากคำที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลนะคะ นายเพชรมงคลบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยพ้นสภาพนักศึกษาตั้งแต่ปีที่แล้วส่วนวันเกิดเหตุเข้าไปหาเพื่อนในสถาบันแต่ถูกอาจารย์เนี่ยไล่ออกมาจากนั้นเดินมากับเพื่อนสามคนมาเจอกลุ่มเพื่อนรุ่นพี่อยู่ข้างนอกอีกหกคนก่อนจะเดินไปยืนถ่ายรูปกันที่หน้าสถาบันเทคโนโลยีปทุมวัน
พอเดินมาประจันหน้ากันก็เอามีดปาด
แล้วก็ยอมรับว่าเนี่ยในคลิปนี้นะคะ
ครับ
ยอมรับว่าเขาเนี่ยแหละเป็นคนชูนิ้วกลางแล้วก็ใช้เท้าเหยียบไปที่ดอกบัวบนรั้วจริงนะคะอ่าคุณผู้ชมในวงกลมสีแดงเห็นไหมคะ มีการชูนิ้วกลางขึ้นมานะ แต่ทำไปด้วยความคึกคะนองไม่ได้ทำเป็นคอนเทนต์หรือยั่วยุใดๆเพื่อให้มีเรื่องกันพอถ่ายรูปเสร็จเตรียมจะกลับบ้านฝ่ายผู้เสียชีวิตค่ะเดินออกมาจากรั้วสถาบันแล้วชักมีดออกมาเพื่อจะทำร้ายพวกตนก็เลยช่วยกันรุมทำร้ายเพื่อป้องกันตัวเท่านั้นเองยอมรับเสียใจกับสิ่งที่ทำไปอยากขอโทษพ่อแม่ญาติพี่น้องและเพื่อนผู้เสียชีวิตและฝากไปถึงรุ่นน้องค่ะว่าจะทำอะไรต้องคิดให้ดีสิ่งที่ทำไปอาจแก้ไขไม่ได้สุดท้ายต้องรับสภาพคนที่เดือดร้อนก็คือพ่อแม่และคนข้างหลังไปฟังเสียงผู้ต้องหาค่ะ
ทำอะไรก็คิดกันดีๆครับคือเวลาอะไรที่ที่มันเกิดขึ้นแล้วเราแก้ไขปัญหาไม่ได้ เราต้องรับสภาพมันแล้วคนที่เดือดร้อนก็คือพ่อแม่ครับ แล้วคนที่อยู่ด้านหลังครับ แล้วผมอยากจะฝากไปขออยากผมอยากจะขอโทษพ่อแม่และญาติพี่น้องและเพื่อนๆผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ ที่ผมอยู่ในเหตุการณ์วันนั้นที่รู้เสียชีวิต
ไม่ได้เป็นการล้างแค้นในคดีเก่าๆเนาะ
ไม่ครับพี่ คือมันซึ่งหน้ามากกว่าครับพี่
ต่อมาครับผู้ต้องหาอีกสามคนก็คือนายกฤษกรนายมนทัศน์และนายสหรัฐพร้อมโดยทนายความก็เดินทางมามอบตัวที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลซึ่งท่านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลท่านพลตำรวจตรีนพสินภูลสวัสดิ์ท่านก็บอกว่าผู้ต้องหาทั้งสามคนที่เข้ามอบตัวยังเป็นนักศึกษาหนึ่งรายก็คือนายกฤษกรส่วนอีกสองคนพ้นสภาพตั้งแต่ปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วนะครับ เบื้องต้นทั้งสามคนยอมรับว่าเป็นบุคคลตามภาพในกล้องวงจรปิดและพกมีดจริง แต่อ้างว่าไม่ได้แทงผู้เสียชีวิตนะครับ พร้อมบอกว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและขอไปให้การในชั้นศาล ส่วนผู้ต้องหาสามคนที่ถูกจับก่อนหน้านี้ก็ได้นำตัวไปฝากขังและคัดค้านการประกันตัวเพราะเป็นคดีร้ายแรงนะครับ ล่าสุดฮะมีผู้ต้องหามามอบตัวเพิ่มอีกสองคนครับ ก็คือนายภูริและนายวรกัน หลังจากที่ทั้งคู่เนี่ยถูกชุดสืบสวนนครบาลไล่ล่าและก็กดดันอย่างหนักฮะขณะนี้กำลังถูกสอบปากคำเพื่อดำเนินคดีอยู่นะครับ ขณะที่บรรยากาศหน้ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกวิทยาเขตอุเทนถวาย ซึ่งตั้งแต่วันนี้วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เป็นวันคล้ายวันสถาปนาครบรอบ เก้าสิบ ปี หรือว่าวันบลูเดย์นะครับ มีการวางกำลังตำรวจควบคุมฝูงชนโดยรอบบริเวณสถาบันเพื่อเฝ้าระวังป้องกันเหตุไม่คาดคิดที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะฮะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ